สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Schoko DIY มาแชร์ไอเดียในการ DIY แม่พิมพ์ สำหรับงานเพ้นท์นะคะ อันนี้คือ เราจะมาทำแม่พิมพ์เพ้นท์ผ้ากันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบางคนบอกว่า ไปซื้อหาสเตนซิล แม่แบบที่เอามาพิมพ์ผ้ามัน ซื้อยากไม่รู้ไปหาซื้อที่ไหนนะคะ โอเคถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวพี่จะมาแนะนำว่าเรา หาแม่พิมพ์จากสิ่งของใกล้ตัว ก็ได้นะคะ หรือเราไปซื้อ ที่ร้าน gift shop ก็ได้ค่ะ อย่างเช่นพวก ดอกไม้อย่างเงี้ยมันจะเป็นดอกไม้ที่เป็นไม้นะคะสำหรับงานตกแต่งบ้านหรืองานทำ handmade งานฝีมือต่างๆนะคะ เราก็เอามาดัดแปลงได้นะคะ อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นดอกไม้ที่ทำมาจาก ไม้อะนะคะ พี่ก็เอามาติดกาวลงบนฝาขวดแบบนี้นะคะ เราก็ให้มันมีที่จับมาแล้วเราก็เอามาสแตมป์สีแล้วก็สแตมป์ลงบนผ้า ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็ไปซื้อมาดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ หรืออาจจะเป็นรูปหัวใจรูปดาวนะคะ รูปสัตว์ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรต่างๆก็ได้นะคะ รูปที่เราชอบนะคะ เป็นพลาสติกก็ได้หรือเป็นไม้ก็ได้ คือเลือกวัสดุที่ไม่ให้น้ำมันซึมเข้าไปได้ ไม่ให้สีมันซึมเข้าไปได้นะคะ มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างตามนี้นะคะ อย่างเงี้ยก็จะเป็น ซิลิโคนนะคะ ซิลิโคนที่เด็กๆชอบเอามาเล่นสแตมป์หมึกกันนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็เอามาแต้มสีแล้วก็สแตมป์บนผ้าได้นะคะ เป็นตัวอักษรต่างๆอะไรพวกนี้นะคะ หรือรูปร่างอื่นๆที่เราชอบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทำยังไงนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ไปลองดูกันค่ะ ซิลิโคนพวกนี้พี่ก็หาซื้อมาจากร้าน gift shop ทั่วไปนะคะเพื่อนๆ มันเป็นชิ้นๆของมันอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ พี่จะเอามาทำฐาน รองรับอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ ให้มันสะดวกในการที่เราจะปั๊มสีลงไปนะคะ เราจะได้มีที่จับนะคะ พี่ก็เลยเอามา ติดกับ พลาสติกอะค่ะ พวกฝา กล่องฝาอะไรที่เป็นพลาสติกอะค่ะนะคะ เราก็เอามาตัดแล้วก็ติดลงไปนะคะ แค่นี้เราก็จะได้เป็น ตัวปั๊มแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็น ดอกไม้ที่ทำมาจากไม้ค่ะ ซื้อมาจากร้านกิฟต์ช็อปเหมือนกันนะคะ เราก็มาทำก้าน ที่จับ โดยใช้แกนของกระดาษทิชชู่ ตัดนะคะ แล้วก็เอามาติดกับกาวสองหน้า แค่นี้เราก็ได้ตัวปั๊มแล้วล่ะค่ะ หรือถ้าดอกมันใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยเราก็ เอาไปติดกับฝาขวดน้ำก็ได้นะคะ ใช้ปืนกาวยิงลงไปแล้วก็ติดลงไปแบบนี้นะคะ มันก็จะมีที่จับเอาไว้ปั๊มแบบนี้ง่ายๆค่ะ เวลาที่เราระบายสีมันจะได้ไม่เลอะเทอะนะคะ เห็นไหม มันก็จะมีที่จับนะคะ ปั๊มลงไปแบบนี้นะคะ มือเราก็ไม่เลอะเทอะสีด้วย เห็นไหม เพิ่มความสะดวกในการใช้งานนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แม่พิมพ์ DIY ของเรานะคะ ลองดูนะจ๊ะ หาลวดลาย ต่างๆให้มันหลากหลายนะคะ จะได้ไม่เบื่อนะคะ ที่สำคัญคือต้องเป็นวัสดุที่แข็ง น้ำซึมผ่านไม่ได้นะคะ มันก็จะ ได้ลวดลายที่สวยงามออกมาค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเรานะคะ ที่อยู่ในครัวนะคะ เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามรามไห ที่รองแก้วรองจานรองของร้อนต่างๆนะคะ ที่มันมีลวดลายสวยๆแปลกๆนะคะ เพื่อนๆ ไปหาไปส่องดูเลยค่ะนะคะ พวกที่มันมีรอยนูนนะคะ นั่นแหละค่ะ เราเอามาเป็นแม่พิมพ์ได้นะคะ หรือพวกตะกร้าสานต่างๆพวกนี้นะคะ ลายก็สวยดีค่ะ มันจะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ลายสานต่างๆแปลกๆเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ ลองดูนะคะ หรือเข็มขัดก็ได้นะคะ เข็มขัดที่เป็นลวดลายต่างๆ รอยหยักรอยนูนพวกนี้นะคะ ก็เอามาเป็นแม่พิมพ์ได้เหมือนกันค่ะ โอ้โอ จะว่าไปนะ เราแทบจะไม่ต้องซื้อต้องหากันเลยทีเดียวนะคะ นี่มาดูลายนี้ค่ะ จากสมุดบันทึกเล่มเก่านะคะ ลายนก เกาะกิ่งไม้สวยงามนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ พลาสติกกันลื่นค่ะ ฝอยขัดหม้อล่ะ จะเป็นไปได้ไหมนอ ฟองน้ำล่ะคะ ผิวขรุขระน่าสนใจนะคะ ที่รองกันร้อน ก็โออยู่นะ ที่รองแก้ว น่าสนใจอีกนะคะ โอเคได้ไอเดียแล้ว คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลองของใช้ในบ้านกันค่ะเพื่อนๆ
โอเคไหมคะทุกคน นี่เป็นความรู้ระดับอนุบาลเลยนะคะสำหรับงานเพ้นผ้านะคะ เพราะว่าพี่ก็เพิ่งเริ่มหัดเพ้นเหมือนกันนะคะ ไม่เป็นเหมือนกันค่ะ แต่ก็อาศัยว่า อยากได้อะไรที่มันหลากหลายนะคะ เราก็หา DIY ทำไปเรื่อยนะคะ ลองดูนะคะว่าออกมาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำกันแล้ว แล้วก็ลองดูลายกันแล้วว่ามันโอเคนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเพ้นกันจริงๆเลยนะคะ เพ้นกันจริงๆเลยนะคะเอาเป็นยังไงทำไมลิ้นรัวนะคราวหน้าจะมาเพ้นกันจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าผลงานที่ออกมาจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้แค่ลองเฉยๆนะ ลองเฉยๆ คราวหน้าเอาจริงนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดไลค์แชร์และติดตามนะคะ และที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะจ๊ะนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายกันไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Schoko DIY ใครๆก็ทำได้ ลองดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ